เพื่อน
ปิดโดด
อืม โอ้โห ฝั่งนี้เปรี้ยวมาก มากันใหญ่เลย
ไม่ทัน มาช้าไปหน่อย มันกล้ามาเวล5
กล้ามากอะฝั่งนู้นเนี่ยข้างบนก็เหมือนกันโอ้ยไม่รอด
อันนี้ก็ไม่รอด ห้าวหรือห้าวหรือ
ข้างบน แน่นมากเลยอะ
ห้าวหรือ โอเคไปก่อนวิ่งไม่ได้ เจ็บนะ โอ้โหมันได้เว้ย
ข้างบนลงไปแล้วนะหรือเปล่า ไม่จะลงไหม อยู่นี่
โอเคเดี๋ยวลงไป โซนเต่า น่าจะทัน เลือดมันน้อยอยู่ ระวังระวังนะพี่ ปึ๊บ ไหว ไม่เลือดจัง
ขอไปช่วยข้างล่างละ
มาเลยก็ได้ครับมันเยอะอยู่ เฮ้ยแต่ ได้อยู่ ต้องเข้าเต่าแล้วเต่ามันเปิดแล้ว โอ้โห คาร์บิคอนแม่งเล่นดีชิบหายเลยวะ
ฮะ
แม่ง
เต่าตายแล้วเหรอ
ใช่ คาร์บิคอนเล่นดีมาก
โอ้
บอกเลย
อืมเมื่อกี้เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
แล้วนะอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ไม่ทัน ไม่ได้ ยังไม่ได้แพ้ แต่ฐานแรกน่าจะแตก มันน่าจะขึ้นไปโถมโลตอมแล้วตอนเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวผมขึ้นไป
หายหมด
ฆ่าทันปะ
ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทัน
มาแล้วแหละ
มาละ มาละ
กำลังวิ่งไป โซนไปพี่โห ถอยเลย
โอ้
เฮียมากันหมดเลยหาย
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยไอเนี่ยเล่นดี เล่นโคตรดีเลย มาดิ อะไรขนาดนั้นล่ะ ไป
โอ้ย
เดี๋ยวโรตอม มาแล้ว
มาละ
สวยวะ แม่งไม่กล้าเข้าเมื่อกี้ เนี่ยโคตรห้าวเลย
เออ
มันจะผลักพี่เห็นปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห ไม่ไหวโอ้
เล่นโคตรดีเลย
อืม
ไปไหนเล่าไปไหนเล่า เราเสีย2 object แล้วไม่เป็นไร พลิกได้เสมอโอ้ยแสดงว่าโดนนำสูงแล้วเนี่ย
ลงไปข้างล่างกันหมดแล้ว
เอ้าพลาดแล้ว พลาดแล้วหนุ่ม หมุนคุณพลาดแล้วหนุ่ม อุ้ย ไม่ตาย ไอเนี่ยเล่นดี ไอตัวเนี้ย แม่ง
นี่ค่ะ
สวยครับเฮ้ยเอามันพลาดเหมือนกันอันเนี้ย
โอ้
แค่เขิดไปดิ มันรู้ว่าเนี่ยมันพลาดมันถอยหมดเลย แล้วมันก็เข้าปึ้ง
โอ้ โอ้ย
เล่นโคตรดีเลย เออ โซนดีผ่ายเลย โอ้โห ตายหมดเลย ไม่พี่กลับก่อนก็ได้เลือดน้อย
เอา
เอาชีวิตรอดก่อน อันนี้ยากยาก แต่ก็ใช่ว่าจะชนะไม่ได้มันโซนเก่ง
เต่าได้แล้ว
มันได้
เต่ามาแล้ว
ตายแล้ว
มันขึ้นไปข้างบนเหรอ
มันไปเอาโรตอมต่อ
ไหนนะนู่นมันขึ้นไปนู่นละ
ใช่ ผมยังไม่ได้ชูเลยมั้งเนี่ยชูเรียงวะ จำไม่ได้นะ มันชูฟรีน่ะ40โดดเลยพี่ทับหน้ามัน
โอ้ย
ไม่เป็นไร
มันชุดไปยังอ่ะ
ยัง40มันชาร์จนาน เฮ้ยโรตอมเอาโรตอมมาเนี่ย damage แม่งสูงยังวะ
โห
damage สูงมาก
แต่ละคนเฮ้ย โอ้ยไม่ทันโอ้โห
ปาด นี่กูได้เปรตได้เปล่าวะให้ได้วะเอ้ายังไม่ได้ได้
ได้ 40-50แต่ละคนอ่ะไม่ได้ชุดเลย
เล่นดีมากเลย ทีมเราไม่ใช่เล่นไม่ดีนะแต่ฝั่งเขาดีกว่า ระดับแม่งต่างกันอยู่ เนี่ยที่นี่เล่นดีชิบหายเลยสัส ตายทีดิ ปาดแม่ง เอาดิ นั่นแหละเฮ้ยเก่งกล้ามาไหนเนี่ยสวย
ไปไหนกันแล้วอ่ะอ้าว
ทีมอย่างเงี้ยเอาทันเดอร์ยากแน่เลยวะ มันรู้อ่ะมันรู้จังหวะ
เอาเต็มแล้วอ่ะโอ้
เตรียมตัวเลย
เราจะแอบไปชูได้ไหมเนี่ยโอ้โหมารอกันเต็มเลยตรงเนี้ย
ใช่มันรู้แล้วไงว่าทันเดอร์จะเกิดละ เราเอาได้คือชนะ ตอนนี้เราแพ้อยู่
โอ้40 40กว่า
ใช่
แอบไปชุดได้ไหม
ต้องมาแล้วว่ะไอ้กระต่ายอ่ะ โอ้แย่ละเดี๋ยวนะ เนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ยเล่นดีขนาดไหนอ่ะ
อืม โอ้ยตายเลย
เอาดูนะกลับก่อนเดี๋ยวมาใหม่ หายละ
นี่สองตัวโดนยิงตายเลยเนี่ยโอ้โหแรงมากเลยนะเนี่ย
มันรู้ว่า โอ้ย ดูดิโอ้ ต้องได้ไป กูต้องได้วู้
เอาได้ได้แล้ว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 หนีแล้ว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 
ต้องได้โว้ย นี่คือนัวอันตินัวแบบ
โอ้ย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 
ผมอยู่ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะพี่ต้องเข้ามาชูด
อยากชุดด้วยอยากชุดอย่าเพิ่งหมด
พี่มาเข้าเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาพี่ ตัวพี่ทำได้พี่เดินขึ้นมาแล้วผมกลับไปกัน
โอ้ย ได้ขอหน่อย
ไม่ทันไอ้เหี้ยกดผิดเว้ยเอ้ยอันนั้นก็ชูได้อีกโอ้ย สวยๆแล้วนำเรานำเรานำเรานำกันอย่างเดียวกันแล้วกันแล้วกันต้องกันแล้ว
โอ้ยหนีออกไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ผมกันเองกูอยู่2จุดนี่แหละมึงมาเลย เมื่อกี้เข้าไปนัวอยู่คนเดียวแต่ไม่มีใครมาเลย <laughs> อย่าร้องไห้ดีที่อันติเมีย มันเพิ่มเกาะได้ เอาเว้ยลุ้นเว้ย37 วิเอากูกันมา มึงอยู่ไหนมาเลย40 วิมึงมาเลย
ลุ้น มาแล้วมาแล้ว
มาเลยมึงมาเลยมึงมาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงกันดิ
เก่งกล้ามาแล้วอุ้ยข้างบนด้วย ตัวนู้นด้วย
โอ้18 อันไม่ให้ชูดกูไม่ให้ชูดไงกูไม่ให้ชูดเลยเข้าใจเปล่า อุ้ยต้องกันอ่ะพี่ไปกันบนก็ได้เออพี่กันบนไม่กันบนกันให้ได้นะพี่ ผมจะไม่ไปไหนผมจะอยู่ตรงนี้แหละ สวยสวยไปแล้วสวยพี่
ตาย
ไม่เป็นไรพี่
เออ
ชนะปะวะนั่นแหละ อะไรปะ
426เย้
<laughs> กู